ในหาดริ้นสมัยนั้นจะไม่มีบ้านคนมากมายจะมีอยู่แค่หลังหรือสองหลังเองฝรั่งที่เข้ามาเที่ยวเนี่ยคือมาแบบ คนเดียวหรือสองคนหรือสามสี่คนนี่เองแล้วก็มาอยู่นานนะครับเป็นเดือนบางคนก็เป็นปีหลังจากนั้นฝรั่งที่มาเที่ยวจากที่มาอยู่นานๆก็เลยจะเลี้ยงขอบคุณเจ้าบ้านที่ให้ที่พักพิงนะครับ เจ้าบ้านก็เลี้ยงส่งนะครับ ให้กับนักท่องเที่ยวที่มาอยู่กับเขานาน ซึ่งเปรียบเสมือนพี่น้องคนหนึ่ง ก็เลย ฝรั่งเขามีคำพูดของเขาอยู่ที่ว่าถ้าเป็นงานเลี้ยงก็คือคำว่าปาร์ตี้วันนั้นจะมีพระจันทร์ ขึ้นแล้วก็ดวงจันทร์เต็มดวง ก็เลย เป็นที่มาของคำว่า full moon party ขึ้นมา
The beach, the beach looks very clean, especially after, after a day of, of very hard partying, the full moon party itself. Yeah, thank you very much for the Thai people to clean it up.